ลูกไฟวะก็บอกไปนอนน้ำแม่มึงกูบอกไปนอนน้ำแม่ตัวตู่คือมานอนอย่างอยู่บอนเท่านี่ขั้นบาทนี่อ้ยขั้นหลายเนาะเก่ากีบไงกีบอยกระยันหาเฮาหามาตี บ่ได้รูปได้ข้ามจะเผื่อพัดตะว่ามีมัดวันหนึ่งหันเอาขาจกหูจนมาว่าเป็นหูสีบาดเบิดเฮ้ยหลาขั้นทิ่อยากอาบน้ำบอกแม่ตัวอาบน้ำให้เด้อบอกแม่ปล่อยอาบน้ำให้เด้อดูน่เอ้ยมานอนกับตาคือคักเทนออบาดนี่ สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันชาแนลนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันแม่คุณลุงก็ทําอาหารให้ทานนะคะคุณลุงกําลังย่างเนื้อนะคะ่คุณลุงใส่เสื้อกับท่อมชมจันชาแนลด้วยป้าเปียกก็ใส่พี่ปอยก็ใส่แมทีมกระท่อมชมจันนะคะเนี่ยวันนี้อา่าป้าก็ใส่เดี๋ยวป้าให้ดูป้าก็ใส่น้องไม้่ <c oughs> นองไม้ <c oughs> น้องไม้จะใส่ไหมลูก <c oughs> โอ้โหน้องไหมเราต้องผูกเข้าไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเขาจะลุยอาหารเราค่ะอืมน,น้องไหมก็นั่งเรียบร้อยหน้าลนะแต่ว่าเอ๋อแต่ว่าอยู่ตรงนั้นก่อนนะลูกเดี๋ยวเราให้ทานนะคะให้ทานแล้วให้น้องไหมทานอาหารแล้วแล้วก็กินข้าวนอกบ้านวันนี้นะคะวันนี้กินข้าวนอกบ้านวันนี้เรากินข้าวนอกบ้านกันเนาะน้องไมหมเนาะน้องไหมก็นั่งอยู่ตรงนี้ที่นี่นะคะ มีอาหารนิดๆหน่อยๆมากินกันนอกบ้านนะคะวันนี้มากินข้าวนอกบ้านกันจะได้แต่ที่น้ําตกยังไม่มีน้ําที่จะไหลนะคะไม่ค่ะไม่เอาค่ะดเดี๋ยวเ,ยเดี๋ยวเคร,รื่องมันจะพังค่ะคุณลุงเอาไว้ก่อนที่ป้าไม่เอาน้ําใส่ก็เพราะว่ารอให้ช่างมาดูนะคะช่างจะได้ดูว่าน้ํามันลดลงถึงระดับนี้มันจะแก้ไขตรงไหนยังไงนะคะโอ้เมื่อเช้านี้ป้าลืมมปถ่ายดอก แพเซียงไฮมันบานสวยมากเลยแต่ป้าลืมถ่ายนะคะเดี๋ยวป้าจะไปถ่ายฝั่งโน้นหน่อยตรงนี้มีแดดนะคะแดดจ้ามากเลยนันตกก็ยังใช้การไม่ได้ป้าต้องรอให้ช่างมาดูก่อนนะคะสาวน้อยก็เลยยังไม่ได้เล่นน้ำค่ะป้าพามาดูแพเซียงไฮแล้วก็ต้นกุ้งกิ้งกุ้งนะคะคนขายว่าชื่อดอกกิ้งกุ้ง สวยนะคะเนี่ยกำลังบานดอกกิ้งกุ้งสวยงามมากเลยแต่ตอนนี้เออ่เหี่ยวแล้วนะคะเฉาเหี่ยวแล้วสำหรับต้นแพรเสี้ยงไฮ้นะคะถ้าเป็นตอนเช้าๆเ้าจะบานสวยแจ่มมากเลยตอนนี้โดนแดดเหี่ยวแล้วแต่กิ้งกุ้งนี้ยังอยู่ได้ทั้งวันนะคะอยู่ได้ทั้งวันสวัสดีสาวน้อยตอนนี้แดดร้อนจ้า ผ่านมาตรงนี้ป้าก็อดที่จะเก็บภาพมาฝากไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ฝากภาพสวยๆดอกทองอุไรนะคะตอนนี้ผ่านก็ดอกทองอุไรมาก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะสวยงามค่ะ สวยงามสวยสีแจ่มมากเลยนะคะสำหรับทองอุไรนะคะนี่นะคะสวยมากๆเลยป้าก็ชอบดอกไม้สีสดใสเอานำมาปลูกไว้ให้สวนให้บ้านสดชื่นนะคะตรงนี้โอ้เยอะนะทองอุไรนี่กำลังออกดอกเยอะเลยนะคะเนี่ยโอ้สวยจัง คุณลุงย่างเนื้อหอมหอมป้าก็คงจะอดกินไม่ได้นะป้าจะกินอยู่ป้าความจริงแล้วป้าก็กินอยู่แต่ว่าก็ไม่ต้องกินเยอะนะคะนี่กระท่อมชมจันทวันนี้พีพิเศษใส่เสื้อชมจันทสวยป้าว่าจะทํากล้องหลังโอ้โหเ <laughs> ซลฟี่ <laughs> ตอนนี้ป้าก็ใส่เสื้อกระท่อมชมจันทรด้วยนะคะ ดูคุณลุงก็ใส่พี่ปอยก็ใส่นะคะวันนี้อืมวันหยุดพิเศษนะคะอยู่กับครอบครัวครอบครัวมาทานอาหารนอกบ้านกันนะคะวันนี้ก็ก็คือนอกนอกอาคารบ้านนะคะอยู่หน้าบ้านของเรานีเองนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านนี่เองนะคะสำหรับการทานข้าววันนี้นะคะอยู่นอกข้าวตรงนี้เองหน้าบ้านตรงนี้เองหูน้องหมทองมโหเลยอากนั่ตาอยากงตาอยากนั่งตากนั่งนั่งหัเรนั่งนังกน่ง้ลเออโเ ป่อยไปด้วยนะคะคุณลุงก็ทําอาหารให้กินน้องปอมสอบนะคะน้องปอมตอนนี้สอบออนไลน์นะคะน้องปอมสอบก็เลยมีทานข้าวกันแค่นี้นะคะก็ <Okay. S 1> ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ตอนนี้ป้าไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่ว่าป้าถ่ายคลิปนะคะเพื่อที่เราจะเป็นบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านของป้าบ้างนะคะ เราก็กินกันแบบง่ายๆกินกันแบบบ้านๆน,นะคะกินข้าวนอกบ้านนะคะมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะคุณลุงก็ทำอาหารให้ลูกหลานกินให้ภรรยายกินเนาะ ของขวัญที่มีความหมายมากสำหรับแม่นะคะก็เอามาวางเป็นกำลังใจให้แม่ตรงนี้กับสวนสวยของเรานะคะ